พี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องไปหามันอีก
<laughs> ยี่โป้งทำไรอ่ะ
ร้อนไหมหนุ่ม
เล่งเหรอ
อ้าวพี่เปล่า
อ๋อ
ไอ้โป้มันเล็งมือเมื่อกี้อะ
ชาปนกิจให้แล้วกันไม่มีทองเลยไอ้เฮียไม่เหมือนไอ้ก้าวน่ะ
แต่ฝนมันตกนะไม่เป็นไรไอ้ก้าวมันตายอ่ะฝนมันตกอ่ะฟ้ามันร้องไห้ให้มันเหรอไอ้เหี้ยก้าวอ่ะ
อ่า
แสดงว่ามันปิดทองหลังพระจริงอ่ะดิถ้าไอ้เหี้ยก้าวฝนตก
ไม่ตอนนั้น ไม่ตอนนั้นอังกอร์มาอ่ะ
อังกอร์บ้านแม่มึงอังกอร์อ่ะ
แต่ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดอ่ะกอมันโผล่มาตอนนั้น
อี เหี้ยบ้าดิ เหี้ยพวกล้มเจ้าไอ้เหี้ยกูบอกให้ทรงพระเจริญ
จะพูดไม่พูดส่งมาเจริญ
ผมพูดก็ได้ครับพี่ อย่าทั้งหมดเลย ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ไอ้เหี้ย
มึงบ้าแล้วป่ะ
เอ้า
ไอ้โป้มึงอย่าเออ
แล้วทักษิณนี่มาได้เชิงดีไหมเนี่ยเอาง่ายๆคือมนุษย์ทุกคนเห็นแก่ตัวทุกคนใช่ไหมพี่กาย
เสียงดีดิ
กายมันโดนโถม เอ้า
ผมมากับสาวครับสาวกายอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้โป้ระเบิดติด
ลงสตอไม่ ไอ้ปามึงลง story เอ็ก
ดูเลยเอ้ย
ทำไม
คือเอ็กซีโปเหรอหรือไง
<laughs> สวย
ก็ทำไมอ่ะ
เอ๊ะ
ก็มีไหมล่ะ
โอ้ยไอ้โป้เอ้ย
มันอยู่นิ่งๆเลยนะเว้ยทำไมโอ้โหไอ้เหี้ย จะบ้าตายว่ะ โอ้ยสเปรย์ไม่โอ้ย เจ็ดว่ะ
น่าอยู่ข้างมัสยิดอะไอ้บ้านเล็กๆข้างมัสยิดอะไอ้โป้ เฮ้ย
ปั้นวะเฮียฮัลโหลอ่ะ
ไอ้โป้ไอ้โป้ลงมาข้างล่างเลย
เอาไปนึง
โป้เร็วลงมาข้างล่างเร็ว
ไป ดี
User was moved to your channel.
ไอ้โป้ลงมาล่างมัสยิดเร็วโป้เร็ว
มีอะไร
เร็วเร็ว
ตรงไงวะเฮ้ยใครเดินอ่ะ
เพื่อนมันมาแล้วเร็ว
ออกมาแล้ว
อยู่ใต้มัสยิดเนี่ยเร็วๆพอดี
มายึดบ้านเอ้ยโทษโทษ
การมันอยู่บนหัวอุ้ย ไอ้เหี้ยดำไอ้เหี้ยดำ ไอ้เหี้ยดำไอ้เหี้ยดำจะไปไหน ไอ้เหี้ยดำไอ้เหี้ยดำ
มา บอกให้เพื่อนมาดิบอกให้เพื่อนมา
มึงบอกให้เพื่อนมึงลงมาไม่ยิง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 
มึงบอกให้เพื่อนมึงลงมาไม่ยิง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 
ไอ้เหี้ยดำไอ้เหี้ยดำไอ้ดำไอ้ดำ
เพื่อนลงแล้วเพื่อนลงแล้วเพื่อนลงแล้วยิงแล้ว
จ้าโดน
ไม่ได้หรอกมันไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้อ่ะเอาง่าย
ไอ้เหี้ยแม็กไม่มีไอ้เหี้ยนั่นเกือบสวรรคตกูบอกเลยเกือบสวรรคตอะไอ้เหี้ยชะตาแม่งเกือบขาดแต่แม็กกูแม่งไม่มีเห็นไหมสัตว์ทั้งนั้นเอาไอ้เหี้ยนี่ไปแดกแล้ว
ไอ้โป้ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เกือบตาย
เฮ้ย
นี่ไงมึงจะรอบปงมาจนโปรลีกอ่ะ
เฮ้ยชุบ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 อ๋ออย่าต่อย
เฮ้ยลองระเบิดขึ้นหัว